Show more option โอ้ คืออะไรใน Windows 11 กันเหรือนี่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Screen Reader นะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ ด้วยความมือบอนของตัวเองนะครับ Windows 11 ณ ปัจจุบันแล้วก็ Windows ที่ผ่านมาด้วย เขาจะมีในส่วนของลูกเล่นการอัปเดตบางอย่างที่เขาเรียกเป็นไม่เป็นทางการนะครับผมเราสามารถดาวน์โหลด and update ได้ ผมเองได้ลองกดดู แล้วผลปลาดุกผลปรากฏว่าเจอแบบนี้ คงจะเป็นฟีเจอร์ในอนาคต หรือบางคนดาวน์โหลดอัปเดตมาแล้วอาจจะเจอเหมือนกันเดี๋ยวผมลองกด
Pen
Windows M มาที่ Desktop
Desktop list Recycle
เมื่อกี้อยู่ที่ OBS หรือเปล่านะก็ใช้ OBS ในการบันทึกหน้าจอนะครับเพื่อนๆที่ใช้งาน Screen Reader ผมใช้ NVDA ร่วมกับโปรแกรม PPA ตาทิพย์นะครับ ก็ Windows M มาที่ Desktop แล้วผมจะไปโฟกัสที่
D P
Recycle Bin เป็นต้น
R Recycle bin 2 of 45.
เดี๋ยวให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับพออยู่ที่ Recycle Bin ปุ๊บกดปุ่ม Application ครับผม หรือกดปุ่ม Shift F10 ก็
Rename MF 2 1 of 1
ได้นะครับผม จะมี Rename เดี๋ยวผมลูกศรลงมา
Pop up window Open O Enter 1 of 6
Open O Enter
Pin to Quick Access Q 3 of 6 Pin to Start PC of 6
ผมกดลูกศรลงไปเรื่อยๆนะ
Properties R Alt plus Enter 5 of 6
ก็มี Property
Show more options W 6 of 6
อ้าวนี่แหละครับ ตามหัวข้อที่เราบอกเลยครับ Show more option ลูกศรลงครับ
Rename MF 2 1 of 1
อ้าว กลับไปที่เดิมเลย rename อ้าว และ empty recycle bin หายไปไหน และเมนูบางเมนูหายไปไหน อันนี้ถ้าใครเผลอกดอัปเดต การอัปเดตอย่างไม่เป็นทางการของ Windows มาแล้วเจอแบบผม อย่าเพิ่งตกใจครับ เขามีการปรับเมนูแบบใหม่เพื่อให้มันดูเรียบง่ายมากขึ้น แล้วเอาเมนูย่อยๆ ไปไว้อยู่ในเราก็ต้องเลื่อนลูกศรมาหาคำว่า
Pop up window Show more options W 6 of 6
Show more option อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ enter หรือ space bar ไป enter ปุ๊บ
Context menu
ก็จะเปิด context menu รูปแบบเดิมขึ้นมาครับ คราวนี้ลูกศรลงมา
Open O
Open
Pin to Quick Access Q
นี่ครับ
Empty Recycle bin Unavailable B
empty recycle bin ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่ง show more option เนี่ยจะไปอยู่ในทุกๆที่กันเลย ยกตัวอย่างเช่นผมเข้าไปที่โฟลเดอร์วิดีโอของผม
D Off New folder New folder
new folder ของผม แล้วก็มีไฟล์เป็น
IMG 0106 .mov 1 off
เป็นไฟล์ .mov ก็คือ .movie นะครับผมเป็นไฟล์วิดีโอ ผมต้องการแปลงด้วย Format Factory เนี่ยครับ ของเดิมเนี่ยผมกดปุ่ม Application
Cut P Control plus F 1 of 5
อ้าวทำไมขึ้นมาที่ Cut เลยปกติจะเป็น Open แล้วผมก็กดตัว N ไปหา Send to sub menu แต่ตอนนี้ครับ ถ้าผมเลื่อนลูกศรขึ้นลง
Copy C con rename M F share C delete D delete Pop window open with open O enter 1 of 8 open with collapse S add to favorite compress to zip copy as path properties R edit with click chat show more options W 8 cut P control plus F 1 of 5
ลงลง ลงไป เรื่อยๆ อ้าวทำไมกลับมาตัวที่ 1ล่ะ แล้ว new send to sub menu เมนูหลาย ๆ ตัวหายไปไหน คือโชว์ไม่หมดครับ เขาจะมีการเก็บไว้ให้สวยงาม แล้วก็จะไปไว้ให้อยู่ใน
Pop window show more options W 8 of 8
เนี่ย show more option อีกทีหนึ่ง ถ้าเรากด enter เข้าไปปั๊บ
Context menu
ก็จะเปิด context menu แบบเดิมขึ้นมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมี send to sub menu เดี๋ยวผมเลื่อนลูกศรขึ้นนะ เนี่ย property rename
Properties R rename M delete D create shortcut S
delete เนี่ย create shortcut ก็ยังอยู่
Copy C cut P send to sub menu N
copy cut เนี่ย send to sub menu ก็อยู่ตรงนี้ แล้วผมก็กดลูกศรขวาเข้าไป
Bluetooth device B
แล้วก็กดลูกศรลงหา format factory อ่ะผมกดตัว F เลย เร็ว
F F Rec F Format Factory F
เนี่ย นะผมก็จะใช้ format factory อยู่ใน send to sub menu นะครับ ก็บางคนก็ใช้ด้านนอกเลย ซึ่ง เออ อย่าเพิ่งตกใจไป ใครที่เผลอมือบอนอัปเดตแบบผมมา ก็มีทางลัดให้ แต่ปกติเมื่อก่อนเราจะกด
Set new
ปกติเมื่อก่อนผมก็จะอยู่ที่ไฟล์อะไรอยากจะแปลงด้วยโปรแกรมไหน
IMG 7004
อย่างนี้เป็นต้นผมก็กดปุ่ม application
Cut P Control plus F 1 of 5
แล้วกด ตัว N เลยใช่ไหมครับ แล้วก็กดตัว F หา format factory อย่างเงี้ยเป็นต้นเข้าได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ตอนนี้เราต้องกดไปที่ show more option โดยการกด W หนึ่งครั้งก่อน
New folder show folder view
เนี่ยครับ แล้วก็กดตัว N หา send to sub menu
Bluetooth device B
นะแล้วกดตัว F หา F F
F F Rec F Format Factory F
เออ คือบางเมนูหลายคนบอกว่าหายไปไม่ได้หายนะครับ เขาไปเก็บรวบรวมอยู่ใน Show More Option เออ ก็อาจจะทำไปคล้ายๆกับรูปแบบของสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้นเหรอ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวทดลองหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเผลอมาอัปเดตแล้วเป็นแบบผม ก็ปรับตัวและใช้งานกันนะครับ Show More Option กด Application แล้วกดตัว W ทีหนึ่งเขาก็จะโชว์ Context Menu แบบเดิมนะครับ Application แล้วเอาอีกที เอาอีกที
New IMG สุ
เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ไฟล์หรือโฟลเดอร์หรืออะไรก็ตามกดปุ่ม Application หนึ่งที
Cut P Control
แล้วกดตัว W หนึ่งครั้ง
ดับ Context menu
ก็จะเปิด Context Menu แบบเดิมก็เลื่อนลูกศรขึ้นลง หรือกดคีย์ลัดได้ตามต้องการเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นกันทุกคนนะครับ ต้องเป็นคนที่ไปเผลออัปเดต การอัปเดตอย่างไม่เป็นทางการ unformatted กับอัปเดตอะไรประมาณนี้
New
แล้วสิ่งที่ทุกคนถ้าใครอัปเดต patch ผมไม่ยืนยันว่าตัวไหนเนาะแต่หลายคนหลายหลายคนหลายคนนะครับ
Desktop list Recycle
ไปอัปเดตมาแล้วเจอกัน Windows 10 ก็เจอ Windows 11 ก็เจอ จะใช้ JAWS ก็เป็นใช้ NVDA ก็ด้วยอ่ะใช้ Narrator ก็น่าจะร่วมด้วยนะครับ ก็คือกด Start Menu ครับ อันนี้ผมทดลองบน Windows 11 นะ แต่น้องๆก็บอกบน Windows 10 ก็เป็นด้วยเหมือนกัน กด Start Menu 1 ครั้ง
Start Windows Search Windows Search Box E
กด Windows Logo ขึ้นมานะ ครับ Search Box Edit ขึ้นมาผมจะพิมพ์คำว่า region R E G
R E G I
I O
O N
นี่ปัญหาคือใช้ OBS อยู่เขาก็เลยไม่พูดเลย
Region Region
เดี๋ยวลองเอาใหม่นะ เอาใหม่นะใช้ OBS อยู่บันทึกไม่ยอมพูดเลย
Start Win R E
R E G I O โอ้ไม่ยอมพูด
G I O.
คือถ้าผมไม่ได้ใช้ OBS อยู่เนี่ย เขาจะพูดว่า best best match เลยและตามด้วย region system setting คือจะเป็น patch ที่ออกมาบอกว่านี่คือผลการค้นหาที่ดีที่สุดที่ Microsoft แนะนำแต่ผมปัญหาคือพอเราใช้ OBS อัดเนี่ยทำไมบางคุณสมบัติมันทำงานได้ไม่เต็มพร้อมเนาะอ่ะก็เอาเป็นว่าใครที่เจอก็นี่คือฟีเจอร์ถ้าใครอัปเดต Windows เรื่อยๆ อัปเดต patch ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะเจอผลการค้นหาแรกสุดเขาจะบอกว่า best match อันนั้นคือแปลว่าผลการค้นหาที่ดีที่สุดนะครับ ตามด้วยสิ่งที่คุณค้นหาอย่างเช่น system setting language system setting มีคำว่า best match ขึ้นมาด้วย อันนั้นคือสิ่งใหม่ใน Windows 11 และ Windows 10 ที่เกิดจากการอัปเดต patch ขึ้นมานะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วดีกว่าครับ ก็นำสิ่งที่พบเจอใหม่ๆ ในปลายเดือนพฤษภาคม แต่คลิปนี้อาจจะขึ้นก็ขึ้นปลายเดือนแล้วกันพฤษภาคม 2566 นะครับ ปีนี้เราก็ยังเดินทางเรียนรู้ไปด้วยกันกับบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผมใครที่ติดปัญหาก็อย่าลืม กดที่หมายเลข 1414 เมนูหลักกด 9 และกด 1 วันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการความรู้ก็ 1414 กด 9 และกด 2 นะครับ ส่วน Tab to Read ก็ให้บริการเช่นเคยทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ลาไปก่อนแล้ว วันนี้สวัสดีครับผม